เอานะครับอีกหนึ่งสัปดาห์ครับกับสกู๊ปพรหมนิมิตนะฮะกับพี่โต้งนั่นเองสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
พี่โต้งครับขออนุญาตมาถ่ายทำรายการหน่อยนะครับ
ครับ
แน่นอนนะฮะวันนี้ทางพรหมนิมิตนะครับเราก็มีล้อหลายรูปแบบนะฮะในการซ่อม
ฮะ ครับ
อะไรที่ประกันบอกว่าดุ้งคด ทำไม่ได้ที่นี่
ทำได้ซ่อมได้อยู่แล้ว
ซ่อมได้ ทุกๆอย่างทุกๆแบบนะฮะซ่อมกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่า
ครับ
restore ล้อกลับมาใหม่
ฮะ
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ด้านหน้านะฮะแต่ว่ามานี่เดี๋ยวคุณผู้ชม
ครับ
ผมจะพามาดูนะฮะว่าที่นี่ทำงานละเอียดมากๆนะฮะ
ฮะ
ละเอียดอย่างไร มาดูด้วยกัน
ครับ
นี่นี่จะพาผมไปไหนฮะไปดูวิธีการแยกล้อครับ
พาไป ไม่วันนี้มีคลิปแบบชูวิทย์หรือเปล่าเนี่ย
คลิปอะไรอ่ะ
อ้าวเห็นชูวิทย์บ่อนของผมเป็น
อันนี้ไม่ได้
ซ่องสุมโจรอ๋อ เอาละ
อันนี้คือก่อนก่อนจะเข้าเครื่องเหรอฮะหรืออะไรฮะ
อันนี้อันนี้เราลอกลอกสีก่อนจะไปเข้าเครื่องไอ้เครื่องขัดเงา
อ๋อ
เราลอกแลกเกอร์ออกอันนี้งานเด็กๆน้ำยาลอกอันนี้
ลอกแลกเกอร์โดยการใช้ น้ำยาลอก
ไม่มีความร้อน
อ๋อแล้วนี่นี่นี่มีคนอยากออกทีวีคุณผู้ชมแพนไปอันนี้ถ่ายไม่ติดนะฮะ
ครับผม ฮะ
ถ่ายติดว่าไม่รู้
สงสารคนดู
อันนี้คุณหมวย นะฮะแต่อย่าผวนนะฮะ
ฮะ
ผวนแล้วงานเข้าเลยนะครับ
งานเข้าสิฮะ
อันนี้คุณหมวยคุณหมวยนี่ก็เป็นมือฉมังของที่นี่นะในการพาพม่าไปหา
ใช่ฮะ
immigration
<laughs>
ไปไปออกบัตรนะครับอันนี้อันนี้เป็นแกนนำพาพม่าไปออกบัตรนะครับ
นั่นสิฮะ
คุณหมวยคุณหมวย
แต่หน้าตาเหมือนพม่ากว่าอีกนะ
นี่อันนี้คุณต้นนะครับ
ฮะ
อันนี้เราจะทำอะไรพี่โต้งฮะ
อันนี้เวลาไอ้ล้อพวกสามชิ้นไงฮะ
ครับ
เวลาจะทำเนี่ยเราต้องทำให้สะอาดเลยต้องขัดให้เห็นเนื้อเหล็กเลย
อ๋อ อันนี้เราใช้แปรงอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอคุณผู้ชมดู
อันนี้เป็น เครื่องเครื่องขัดลมเป็นลวด
เครื่องขัดลมอ๋อใช้ลวด
ทองเหลือง
ลวดปัดเพื่ออะไรครับพี่โต้ง
ใช่ ทำให้ผิวพื้นผิวสะอาดเพื่อที่เวลาเรา ซีลซิลิโคนเนี่ย
ฮะฮะ
จะได้ไม่มีไม่มีสิ่งสกปรกค้างฮะมันจะสนิท
อ๋อ อย่างนี้คุณผู้ชมครับไม่ว่าล้อล้อคุณจะเป็นรูปแบบใดถ้าคุณซ่อมเนี่ยที่นี่ทำงานละเอียดขนาดว่าแยกทุกๆอย่างนะฮะ
โอกาสลมรั่วยากมาก ฮะ แยกเป็นชิ้นๆเลยฮะ
ขัดไหนลองดูนะฮะว่าขัดอย่างไรนะฮะขออนุญาตดูนิดนึง
เนี่ยฮะ
ลมแรงเลย อันนี้ขัดเพื่ออะไรพี่โต้ง
เนี่ยฮะปัดเพื่อทำความสะอาด
ให้มัน อ๋อเหรอผมปัดมามันขาวเลยนะ
ปกติ ใช่ฮะเราต้องขัดให้สะอาดเลยฮะ งานเนี่ยถ้าพื้นผิวไม่สะอาดเนี่ยทำงานไม่ได้ดีหรอกครับ
อ๋อคือพื้นผิวต้องเรียบทั้งหมดก่อน
ฮะ
แล้วค่อยไปทำสีพื้นหรือไปพ่นหรือว่าไปยิงทรายหรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ ใช่ฮะถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยเวลา ถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยลูกค้าไม่มีทางรู้ แต่ว่าผลเนี่ยมันจะมาออกทีหลัง
อ๋ออันนี้มันอยู่ด้านหลังล้อด้วยซ้ำ
ฮะแล้วมันอยู่ด้านในซึ่งไม่มีใครรู้
อ๋อนี่ละเอียดขนาดว่าอยู่ในขอบล้อที่เราจะประกบไปเนี่ยลูกค้าไม่เห็นแต่เราต้องทำให้เรียบ
ฮะ ไม่มีทางเห็นฮะ ใช่ฮะผมก็ต้องทำให้เนียนหมดฮะ เนี่ยความละเอียดที่เรา ลูกค้าก็ไม่รู้อะเพราะเราก็ไม่ได้ให้ดูอะปกติ
อ๋อ
ครับ
คุณผู้ชมที่เราจ่ายนะครับสนนราคาแล้วอันนี้เดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อครับ
อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาประกอบคือล้อพวกสามชิ้นเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาจะไม่ไม่ถอดเนี่ยฮะ
ครับ
ทำมันทั้งดื้อๆทั้งอย่างนั้นเลยซึ่งมันไม่ถูกหลัก ผมจะแยกชิ้นหมด
โอ้นี่คุณผู้ชมดูการล้างก็ล้างสะอาดสะอาดสะอ้านเลย
ทำเป็นส่วนๆนะฮะ เนี่ยฮะ แยกเป็นชิ้นๆแล้วเราก็เราก็ไปทำเป็นส่วนไปอย่างนี้มันจะได้งานที่ดี
อ๋อ อันนี้นางเอกแม่เบี้ยภาคสองครับเนี่ย
เป็นตอนแปลงร่างแล้วฮะ
ตอนแปลงร่างเป็นงู
เป็นงู
เอาคุณผู้ชมครับสนใจรับบริการได้โทรเบอร์อะไรครับ
ครับศูนย์แปดหนึ่งครับหกห้าหกห้าสามสามสามครับศูนย์สองครับสองสองสองหกสี่สามสามครับ
อืม
จันทร์ถึงเสาร์ครับแปดโมงถึงหกโมงเย็น
อ๋อ โอ้โหพี่โต้งครับเรียกว่าคือสะอาดได้ครบถ้วนนะบุคลากรคุณภาพเยอะแบบนี้นะครับสนใจรับบริการนี่แปดโมงเช้าจนถึง
ครับ ครับ ฮะ หกโมงเย็นครับ
เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับแต่อย่ามาหกโมงเย็นแล้วค่อยให้ทำนะ
เพราะว่าต้องรออีกวันแน่ๆลูกค้าต่างจังหวัดส่งล้อมาได้ตามขนส่งนะฮะแล้วก็ทางพรหมนิมิตมีบริการส่งไปส่งมาด้วย
ครับผม ครับ ใช่ครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ส่งรูปมาในเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ได้เดี๋ยวนี้
WhatsApp WhatsApp
WhatsApp ไลน์ได้หมดฮะ
ถ้าเป็นรูปเป็นเด็กมัธยมมหาลัยแล้วก็รูป เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ส่งได้
ขอบคุณครับช่วยส่งเลยครับ
เอานะวันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปชมช่วงต่อไปของรายการเรชโชว์ครับ